สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC ม้าเพชรยนต์นะฮะวันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะฮะม้าเพชรยนต์แล้วก็ วันนี้ก็อยู่กันที่เดิมนะฮะบริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพนะครับ วันนี้ก็มีรถครอบครัวนะครับ 7 ที่นั่งหรือว่ารถ PPV นะครับก็คือเจ้าตัว Toyota Fortuner หน้าแชมป์ คันนี้เลยนะครับได้เป็นสีขาวมุกเป็นตัวโฉมแรกของหน้าแชมป์เลยนะครับเป็นปี 2012 คันนี้จะเป็นตัวเครื่อง 3.0 นะครับ 4 wheel drive ปี 2012 ราคาขายอยู่ที่ 699,000 บาทนะครับได้เป็นตัวขับ 4 สีขาวมุกด้วยนะครับรายละเอียดตัวรถเดิมๆเลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาหรือว่านะครับ หารุ่นนี้อยู่สีขาวขับ 4 นะครับก็รีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยที่เบอร์ 084 384 8404 นะครับ นะก็รถสีขาวตอนนี้หายากมากแล้วก็สภาพสวยๆแบบนี้นะครับมีคันเดียวด้วยนะครับย้ำอีกครั้งนะราคาเพียง 699,000 บาทนะครับไม่ใช้งานไปที่ 194,000 กว่าโลนะครับนะสนใจยังไงติดต่อกันเข้ามาได้เลยหรือว่าเข้ามาดูรถตัวจริงนะครับเข้ามาทดลองขับกันได้เลยนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะฮะก่อนที่เราจะไปชมในส่วนของตัวรายละเอียดตัวรถ นะก็รบกวนคุณลูกค้ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งทางช่องของผมให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะฮะคันนี้นะเป็นตัวเครื่องดีเซล D4D VN Turbo Intercooler นะครับนะเป็นตัวเครื่อง ความจุอยู่ที่ 3.0 ลิตรนะครับ163 แรงม้านะเป็นตัวเครื่องที่ใช้เป็นสายพานนะครับ timing อยู่นะครับยังไม่เปลี่ยนเป็นโซ่ราวลิงก์นะครับคันนี้ก็จะได้เป็นไฟหน้าแบบ นะครับโปรเจคเตอร์ multi-reflector นะฮะโคมไฟเดิมๆเลยนะที่เหลืองๆนี้บอกได้เลยว่าไฟเดิมเลยนะครับ นะแล้วก็กระจังหน้าจะเป็นสีโครเมียมแบบนี้เลยมีโลโก้โตโยต้าตรงกลางนะครับมีไฟตัดหมอกคู่หน้า แล้วก็คันนี้นะครับเขาให้มาเป็นตัว นะครับตัวฉีดน้ำนะฮะตัวฉีดน้ำตัว ไฟด้านหน้ามาให้ด้วยเนื่องจากเป็นตัวขับ4นะ ป้ายทะเบียนนะครับกไก่ขอไข่8ตอง1นะครับป้ายทะเบียนนี้เดี๋ยวเราโอนย้ายมาเป็นป้ายทะเบียนกรุงเทพนะครับไม่ใช่ป้ายทะเบียนนี้นะครับนะแล้วก็ตัวนี้ก็ฝากระโปรงหน้าก็จะมีตัวจมูกระบายให้นะครับ นะฮะในส่วนของด้านข้างนะครับ คันนี้นะฮะด้านข้างจะมีโป่งล้อนะครับโป่งล้อล้อยางนะครับสวยๆเดิมๆเลยนะครับตัวช่องไฟนะฮะระหว่างตัวโป่งล้อกับกันชนหน้านะครับนะแนบสนิทเลยแล้วก็ตัวรถนี่คือบางๆมากนะครับลูกค้านี่นะครับคมสันต่างๆเดิมๆนะเดิมๆเลยนะครับตัวรถสวยมาก นะแล้วก็รายละเอียดตัวเป็นสีขาวมุกไวท์โพนะครับคันนี้จะได้เป็นยางนะครับดันล็อก นะเป็นยางยี่ห้อดันล็อก นะฮะ ยางนะครับจะได้เป็นปีนะฮะปี 2019 สัปดาห์ที่ 49 ล้อแม็กขอบ 17 นะฮะสีอัลลอย 6 รูนะฮะดิสเบรกคู่หน้าละเอียดซุ้มล้อเดิมๆเลยนะครับ ในส่วนของตัวบันไดข้างจะเป็นสีโคมเป็นสีดำด้านนะครับริ้วรอยแทบไม่มีเลยนะ ฮะกระจกพับปรับไฟฟ้าเป็นหูช้างนะครับมีไฟเลี้ยวติดมาให้เรียบร้อยกระจกด้านหน้านะครับ ของ Toyota เลยนะครับคันนี้ นะรายละเอียดตัวเนี่ยบางมากนะลูกค้าบางมากเลยนะครับเบ้าเปิดจะเป็นสีโครเมียมนะติดกันรอยให้เรียบร้อยกระจก auto alarm ด้านบนนะครับ rack หลังคานะฮะมีมาให้เรียบร้อยจากโรงงานเลยนะครับสามารถเพิ่มในส่วนของตัว rack มาได้นะตัวนี้ก็ติดมี Cruise Control มาให้ นะครับจะให้ดูเหลี่ยมคมสันต่างๆตัวรถนะครับ คมกริบเลยนะในส่วนของตัว คัสซีนะครับสีดำเมี่ยมเลยนะครับไม่มีสนิมแน่นอนไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นกันชนหลังนะครับแนบสนิทเลย แล้วก็คันนี้นะครับไฟท้ายเขาให้มาเป็นไฟแบบโดนัทเนาะ เป็นไฟแบบโดนัทนะครับมองเป็น3มิตินะมีโลโก้ 3.0 D4D VN Turbo มาให้แล้วก็ในส่วนของตัว Kia 4นะครับจะเป็นแบบ Full Time นะครับเป็นแบบ Full Time มีตัวระบบกันลื่นไถลคิ้วฝาท้ายจะเป็นสีโครเมียมสลักตัว Fortuner มาให้มีกล้องถอยหลังมาให้ด้วยนี่เลย นะครับแล้วก็กระจกด้านท้ายจะเป็นลายฝ้าเรียบร้อยสปอยเลอร์ไฟเบรกดวงที่3ในส่วนของช่วงล่างนะครับ เดิมๆนะครับเดิมๆนะครับ สวยๆเลย นี่เลยนะมาดูในส่วนของภายในกันหน่อยนะครับ ภายในคันนี้นะฮะ ก็จะได้เป็นสีเบจ นี่นะฮะลูกค้า เบาะแถวที่3เนี่ยพลาสติกยังไม่แกะออกเลยนะ สวยๆเลยนะครับรายละเอียดตัวรถนะครับตะเข็บเดิมๆเม็ดอาร์ตเดิมๆนะน็อตไม่มีขยับเลยนะ นี่นะครับน็อตฝาท้ายนี่ก็คือแบบว่า ไม่ขยับเลยนะ สวยๆเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของภายในนี้ครับสีแบบว่าสะอาดตามากนะครับเบาะนี่คือ นะเบาะสวยจริงๆนะครับ เครื่องมือต่างๆอยู่ครบนะมีถาดหลังมาให้ด้วยแล้วก็ติดพรมกระดุมมาให้เรียบร้อยคันนี้สวยจริงๆนะฮะด้านในสวยมากนะฮะคันนี้ นะครับใครสนใจยังไงติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ ใครสนใจยังไงติดต่อกันเข้ามาได้เลย ภายในนะครับจะได้เป็นสี two-tone นะครับสีเทาตัดกับสีเบจนะแล้วก็จะมีลวดลาย ลายไม้นะครับ เป็นกระจกไฟฟ้าออโต้ฝั่งคนขับนะเบาะตรงนี้นะครับสามารถเลื่อนนะครับขึ้นลงได้แล้วก็ พับได้นะครับเบาะสภาพสวยกิฟเลยนะฮะ กิฟเลยนะครับเบาะสภาพสวยจริงๆนะครับแล้วก็เป็นแอร์ราวด้วย เป็นแอร์ราวด้วย นี่นะฮะ เป็นเบาะไฟฟ้าฝั่งคนขับนะเท่าตัว Fortuner หน้าแชมป์คันนี้ เดี๋ยวไปดูด้านหน้านะครับ กุญแจนะครับกุญแจเขาทำเป็นกุญแจแบบนี้แล้วนะคล้ายๆตัว Fortuner ตัวรุ่นใหม่นะครับ ในส่วนของตัวแผงประตูฝั่งคนขับนะครับ ริ้วรอยแทบไม่มีนะฮะลูกค้านี่เลยสวยๆแบบนี้เลยนะครับเปิดด้านในจะเป็นสีโครเมียมนะครับ แล้วก็ มีสครับเพจติดมาให้สวยงามนะครับสวยงามเลยเบาะไฟฟ้า สวยๆนะครับรายละเอียดตัวรถคือเดิมๆมากนะครับ เดิมๆมากเลยนะ นี่นะครับในส่วนตัวแกะตรงนี้ยากมากลูกค้านะครับนี่ตัวตะเข็บเม็ดอาร์ตนะครับเม็ดอาร์ตเห็นไหมฮะกลมๆเลยเม็ดอาร์ตนะฮะ รถไม่มีย้อมแมวมาแน่นอนนะครับลูกค้า นี่เลยนะครับแล้วก็พวงมาลัย multifunction cruise control นะฮะ มาดูเลขไมล์กันหน่อย เลขไมล์คันนี้ 194,000 นะครับ388 กิโลนะครับ นะแล้วก็ในส่วนของตัว รายละเอียดนะครับเครื่องเสียง นะเครื่องเสียงจะได้เป็นแบบทัชสกรีนนะครับ นะมีระบบในส่วนของตัว FM นะครับ AM นะแล้วก็ AUX นะฮะ Bluetooth ได้ด้วยนะ USB นะครับ CD MP3 นะครับเป็นแบบทัชสกรีนแล้วก็มี map ให้ด้วยเอ้ยคันนี้ยังไม่มี map นะฮะคันนี้ยังไม่มี map มาให้ นะเป็นตัวรองท็อป นะฮะแล้วก็ ในส่วนของตัวแอร์จะเป็นแอร์แบบออโต้นะครับ ไฟ ฉุกเฉินแล้วก็ power outlet VSC นะครับ แอร์ด้านหลังนะ power outlet 2 ช่องแล้วก็เกียร์นะครับ เกียร์ตรงนี้จะเป็นเกียร์ 4 full time นะครับก็เกียร์แบบออโต้แบบขั้นบันไดมี shift lock มาให้ด้วย นะใครสนใจนะครับ ราคาเพียง 699,000 บาทนะครับ 699,000 บาทสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันหน่อยนะครับ นะครับในส่วนของตัวห้องเครื่องนะครับตัวเครื่องอย่างที่บอกนะครับเป็นตัวเครื่องดีเซล D4D VN Turbo Intercooler นะครับเป็นตัวเครื่องขนาด 3.0 ลิตร 163 แรงม้านะครับเครื่องแห้งสนิทเลยนะครับคุณลูกค้าแห้งสนิทเลยนะครับน็อตฝากระโปรงไม่มีขยับนะ แก้มเดิมๆคันนี้นะครับจะเป็นรถ เดือนมกราปี 2012 ตัวเครื่อง 1KD นะครับรายละเอียดตัวเครื่องเดิมๆเลยนะฮะ นี่เลย รายละเอียดในส่วนของตัวโครงสร้างนะครับด้านหน้านะครับไม่มีแบบนะครับ น็อตไม่มีขยับนะ ตัวเครื่องเนี่ยเปิดแอร์สตาร์ทแบบนิ่งมาก นะดูเงามากลูกค้า นี่เลย นะครับ แผ่นกันความร้อนนะครับเดิมๆนะฮะ ใครสนใจคันนี้นะครับก็รีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยที่เบอร์ 084 384 8404 นะครับมาเพชรยนต์หรือว่าเดินทางเข้ามาดูรถตัวจริงนะครับเข้ามาทดลองขับกันได้เลยที่บริษัทเพชรยนต์ครับคันนี้นะครับเสนอขายอยู่ที่ 699,000 บาทไม่ใช้งานไปที่ 194,000 กิโลเท่านั้นนะครับรถปี 2012 เครื่องยนต์ดีเซลขับ 4 นะครับ ราคา 699 นะครับลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยผ่อนอยู่ประมาณ 13,000 นะฮะยังไงก็ขอฝากด้วย ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe และกดกระดิ่งทางช่องของผมให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมาเพชรยนต์ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ